สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำตัวอย่างผลงานองค์กรนะคะมาฝากกันนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นของหน่วยงานกองทัพนะคะ ที่เลือกใช้นะคะเป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะ ก็อันนี้สั่งเป็นส่วนตัวนะคะสำหรับแจกนะคะให้กับ ในหน่วยงานด้วยกันนะคะ ก็เราสามารถที่จะทำนะคะชื่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะคะ ชื่อเราก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นโลโก้ชื่อหน่วยงานก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับในตัวอย่างนี้ ทางหน่วยงานเลือกเป็นปากกา Parker IM Lacquer Black GT นะคะด้ามสีดำเงานะคะอะไหล่สีทองแล้วก็มีในส่วนของ Jotter Stainless นะคะก็มีทั้งเป็นตัวสี Royal Blue นะคะแล้วก็สี Ball Street Black นะคะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะแล้วก็ตัวสีน้ำเงินเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับอย่างในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว หมึกซึม Rollerball นะคะลักษณะของตัวด้ามของเขานะคะจะเป็นตัวโลหะทั้งด้ามนะคะทำจากวัสดุอย่างดีเป็นตัวสีดำเงาตัดด้วยอะไหล่สีทอง แหนบสีทองนะคะก็จะเพิ่มความหรูหราแล้วก็เงาแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์ Parker สำหรับชื่อฝั่งด้านหน้าตรงนี้นะคะทำเป็นชื่อจริงนามสกุลย่อนะคะแล้วก็ด้านหลังก็ทำเป็นชื่อของกองนะคะ PGM 98ก็แล้วแต่ว่าจะดีไซน์ยังไงนะคะจะใช้โลโก้จะใช้ชื่อองค์กรจริงยาวนะคะหรือว่าจะใช้เป็นตัวรหัสย่อก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้ทำเป็นโลโก้2ตำแหน่ง ด้านในก็จะเป็นตัวแบบหมึกซึม Rollerball ลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำออกมานะคะตัวของการชื่อทำชื่อนะคะที่ตัวด้ามสีดำเงานะคะอะไหล่สีทองทำชื่อก็จะได้สีทองแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูสวยแล้วก็เด่นนะคะสำหรับในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว Jotter นะคะตัว Jotter ตัวนี้นะคะ เราดูในส่วนของตัวด้ามสีดำนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Ball Street Black นะคะก็ลูกค้าเลือกที่จะทำชื่อบนตัววัสดุสีดำนะคะชื่อก็เลยจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะก็จะทำให้สวยอีกแบบหนึ่งนะคะคือชื่อชัดเจนนะคะก็จะเป็น ตำแหน่งตามด้วยชื่อแล้วก็นามสกุลย่อก็จะประมาณนี้เวลาที่เราทำบนด้ามสีดำ Jotter Stainless นะคะจะได้เป็นตัว ชื่อลักษณะออกสีเงินเงินอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเด่นแล้วก็สวยเข้ากันกับตัวด้ามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมนะคะเวลาที่ทำแจกตามหน่วยงานทหารต่างๆนะคะก็จับถนัดมือไซส์มาตรฐานราคาไม่สูงจนเกินไปทำจากวัสดุอย่างดีนะคะตัวนี้เป็นแบรนด์ Parker แล้วก็ Made in ฝรั่งเศสนะคะ ก็เลยได้รับความนิยมนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้อาจจะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ แล้วก็ตัวด้ามสี Royal Blue นะคะสำหรับตัวด้ามสแตนเลสเนี่ย ซึ่งหน่วยงานจะใช้ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราลองดูสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นตัวด้ามสแตนเลสนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำชื่อตรงสีน้ำเงินได้ด้วยนะคะ เป็นตัวสแตนเลสทั้งด้ามนะคะสำหรับตัวนี้เลือกเป็นทำชื่อในส่วนของ ภาษาไทยนะคะ ก็ใส่ชื่อตำแหน่งชื่อจริงนามสกุลนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองมาดู ในส่วนของ แบบนี้นะคะ ก็ทำที่สีสแตนเลส ก็จะเป็นอีกคนละแบบกันนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะทำลงตรงไหนนะคะ เราสามารถที่จะทำแล้วก็ออกแบบให้ได้ทั้งหมดสำหรับทางอันนี้หน่วยงานนี้นะคะ ฝั่งนี้ทำเป็นชื่อนะคะ เราก็ฝั่งนี้ก็ทำเป็นชื่อของหน่วยงานเป็นตัวย่อนะคะ ก็ได้แล้วแต่ นะคะ เราก็สามารถที่จะจัดทำได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะคะว่าอยากจะทำยังไงสมมติว่าเราจะเลือกทำที่ตัวด้ามแบบนี้นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราทำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในส่วนของตัว Jotter Stainless ตัวนี้นะคะ เขามีสีออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีทองนะคะ สี purple นะคะ สีแดง สี ฟ้าอ่อนนะคะ ตัว สีออกแนวฟ้าอ่อน สีม่วง Victory นะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวสแตนเลสทั้งด้ามที่เป็นเงินล้วน สแตนเลสเงินแหนบทองก็มีนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจตัวไหนยังไงนะคะ เราไม่มีminimum ขั้นต่ำนะคะ จะเลือกแต่ละสีสีละด้าม 2 ด้ามก็สามารถจะทำได้ แล้วก็ให้เราทำออกแบบในส่วนของการวางชื่อแล้วก็โลโก้สามารถจัดทำได้นะคะ ทุกรุ่นสำหรับตัว IM Parker ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คอลเลกชันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 10 กว่าสีนะคะสำหรับใครที่ชอบสีอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถดูในคลิปรวมได้นะคะ เรามีคลิปรวมรุ่นนะคะ แต่ละรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่เรา ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของผลงานองค์กรที่ว่าท่านเลือกใช้เป็นตัว 2 รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นแบรนด์ Parker นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ธิดาก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็นำมาให้ชมกันว่าสามารถที่จะดีไซน์การทำเลเซอร์ชื่อได้แบบไหนบ้างนะคะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ที่ช่อง Penbrandname นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ